สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้แอดมีแนวทางหมาน้อยคอยรักนะคะ มาแล้วนะ หมาน้อยคอยรักงวดนี้ มาแล้ว งวดวันที่ 16 มิถุนายน 67 นะคะ หมาน้อยคอยรักเนาะ วันที่ 16 เดือน 6 67 หมาน้อยคอยรัก หมาน้อยคอยรัก มาทั้งบนทั้งล่างแล้ว มาทั้งบนทั้งล่างแล้ว บนมาอะไรบ้างเดี๋ยวนะ บน บน แคปตรงนี้ก็ได้นะคะเนี่ย ชอบ4เอ้ยชอบ8นี่แหละ บนแอดชอบ8มากเลย 418 419 428 429 แล้วก็ เฮ้ยผมเข้าปาก แล้วก็2ตัวบนเน้น2ตัวบน เน้น ที่ 18 19 รอง 28 29 ทุกคนคะ ตัวเด่นนี่บางทีก็ไม่ได้มานะ มันจะมาตัวรองก็มีนะ อันนี้บนอันนี้ตัวเด่น เน้น อันนี้ตัวรองนะคะ อันนี้ตัวรอง ส่วน3ตัวเขาเน้นตัวไหน ส่วน3ตัวเขาเน้นตัวไหน เขาไม่ได้เน้นตัวไหนนะคะทุกคน หมาน้อยคอยรักนะคะ อันนี้บนนะ อย่า ล่าง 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 ขยับไป ล่าง ล่างให้ มีกี่ชุดอ่ะอ๋อล่างมี 49 แล้วก็ 39 เน้น 49 40 รอง 39 30 เน้นล่างตัวเดียว ล่างตัวเดียวเขาเน้น 49 นี้ รอง 39 30 49 40 ตัวเด่น ส่วนบน 418 419 428 429 สองตัวเน้น 18 19 รอง 28 กับ 29 นะคะ หมาน้อยคอยรักค่ะ แคปหน้าจอนะคะ มาดูอีกใบหนึ่งค่ะ แอดใบหอมค่ะ แอดใบหอมนะคะ แอดใบหอม 3 ตัว เขาบอกเลขชอบส่วนตัวตรงๆไม่ต้องกลับนะ ตรงๆไม่ต้องกลับ ตรงๆไม่ต้องกลับชอบส่วนตัว 720 725 728 420 425 428 น่าจะมีชนกันไหม แอดใบหอม นะ แล้วก็ มีของใครอีก มาดูของแอดไผ่เมงลาย ชุดคัดเน้นล่าง ไผ่เมงลาย ไผ่เมงลาย ให้ล่างนะ แอดไผ่เมงลายเน้นล่าง สองตัวล่างตรง ล่างตรงอ่ะ ล่างตรง 04 08 14 18 54 58 กัน 78ไม่มีตัวเน้นนะ ไม่มีตัวเน้น ตรงกันตัวไหนเดี๋ยวมาดู เดี๋ยวเรามาดูว่ามันตรงกันตัวไหนบ้าง อันนี้ตัวกัน เรามาดูสิมันตรงกันตัวไหนบ้าง 418 2 482นี่ชนกันตรงนี้ ขีดเส้นใต้เนาะ ชน428นี่428นี่428 419 425 429 425ชุดเดียว ชนกันชุดเดียว มาดูล่างมั่งมาดูล่างชนกันไหมอันนี้ก็ล่างอันนี้ก็ล่างนะ หมาน้อยคอยรักเหมือนกันนะ มาเขียนล่างก่อนหมาน้อยคอยรัก หมาน้อยคอยรักอันนี้ล่างนะ อันนี้ล่าง มันชนกันไหม มันไม่ชนกันเลย54 58 49 39 04ชนกันที่04นะ ชนกันที่04 08ไม่มี14ไม่มี ตัวเน้นด้วยเนี่ยชนกัน เอาเน้นที่49อันนี้ไม่มี นะคะชนกันอยู่ที่0440โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แคปหน้าจอค่ะขอบคุณแนวทางสำหรับ ทุกๆแนวทางที่อาจารย์ให้มานะคะ ขอบคุณมากค่ะขอให้อาจารย์ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะคะขอให้เลขของอาจารย์ทุกๆท่านเข้านะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ